ต่อมาครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ 32/2548 เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2548 เรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 198 ว่าพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมตามที่ว่านี้ นะครับชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 40 วรรค 1 มาตรา 40 วรรค 2 ประกอบมาตรา 335 วงเล็บ 2 และมาตรา 50 หรือไม่ ขอเรียนนะครับว่า หลังจากพระราชกำหนดฉบับนี้ ถูกยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เรื่องพอพระราชกำหนดจึงส่งเรื่องไปให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา ผ่านเป็นเสียงข้างมาก ส่งต่อให้วุฒิสภาผ่านเป็นเสียงข้างมาก นายเจิมศักดิ์ปิ่นทองและพวกก็ยื่นกำหนดได้กลายเป็นพระราชบัญญัติ เมื่อเป็นพระราชบัญญัติก็ถูกตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง เป็นไปตามความวินิจฉัย ที่ 32/2548 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างชัดเจนว่า การจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรในกิจการโทรคมนาคม เป็นเพียงนโยบายแห่งรัฐด้านการจัดเก็บรายได้ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำประโยชน์สาธารณะเท่านั้นไม่ได้เป็นการริดรอนสิทธิและเสรีภาพ หรือจำกัดการเข้าถึง การใช้ประโยชน์จากสาธารณะทรัพยากรสื่อสารของชาติแต่อย่างใด จึงไม่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรการสื่อสารของชาติแต่อย่างใด การเรียกเก็บภาษีสรรพสามิตเป็นเพียงนโยบายแห่งรัฐด้านการจัดเก็บรายได้เพื่อนำมาใช้จ่ายในกิจการสาธารณะของรัฐซึ่งไม่มีวัตถุประสงค์ในการจำกัดสิทธิ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสื่อสารของชาติอันเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญจึงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 40 เรื่องที่สอง การตราพระราชกำหนดดังกล่าวเป็นการแทรกแซงการกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคมอันเป็นการ นะครับอันเป็นอำนาจหน้าที่ของกทช.และ ทำให้การเก็บภาษีมีลักษณะเป็นอย่างเดียวกับการเรียกเก็บภาษีอากรตอบแทนที่รัฐให้บริการ กล่าวคือมีผลการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่เป็นสาระสำคัญของสัญญาสัมปทานโดยปริยาย ประกอบกับการจ่ายภาษีสรรพสามิตจะมีผลต่อต้นทุนและจะกระทบต่อการ กำหนดอัตราตอบแทนค่าธรรมเนียมหรือการใช้กิจการโทรคมนาคมเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานหน้าที่ของกทช.ซึ่งนี่เป็นข้อกล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า เอาโดยย่อนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นมาตรการชั่วคราวที่ป้องกันมิให้เกิดผลกระทบ ต่อ ค่าบริการ โทรคมนาคมที่มีราคาสูงอันเกิดจากภาษี โทษอันเกิดจากภาระภาษีสรรพสามิตที่ผู้ประกอบการผลักให้ผู้ใช้บริการเท่านั้นในฐานะที่เป็นรัฐบาลจึงต้องคุ้มครองประชาชนที่เป็นผู้ใช้บริการในลักษณะเดียวกัน ก็ต้องคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ นอกจากนั้น นะครับมิได้มีการเปลี่ยนแปลงในค่าส่วนแบ่งรายได้และไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขสัญญาสัมปทานแต่อย่างใดนี่คือการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องที่3บอกว่าการจัดเก็บภาษีเป็นการขัดต่อหลักเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือการประกอบอาชีพและการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า บทบัญญัติตามพระราชกำหนดเป็นเรื่องการจัดเก็บภาษีอันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้อำนาจในทางนโยบายในการบริหารประเทศของรัฐบาล โดยให้ผู้ประกอบการทุกรายเสียภาษีในอัตราเดียวกันบนฐานเดียวกันและมีวัตถุประสงค์ หลักที่มุ่งเน้นการจัดหารายได้ให้รัฐดังที่ปรากฏในท้าย หมายเหตุท้ายพระราชกำหนดจึงเห็นว่าการจัดเก็บภาษีมิได้มีวัตถุประสงค์ที่จะแทรกแซงเสรีภาพในการประกอบอาชีพหรือการแข่งขันโดยเสรีแต่อย่างใดแต่เป็นมาตรการของรัฐเพื่อรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ แม้ว่าการยอมให้ผู้ประกอบการรายเก่าสามารถนำภาษีสรรพสามิตไปหักส่วนแบ่งรายได้ในขณะผู้ประกอบการรายใหม่ไม่สามารถกระทำได้นั้นซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขัน อันนำไปสู่ การผูกขาดในการประกอบกิจการเมื่อผู้ประกอบการรายเก่าเสียค่าประโยชน์ในกิจการโทรคมนาคมในรูปแบบส่วนแบ่งให้กับรัฐและยังต้องเสียภาษีสรรพสามิตอีก ในขณะที่ผู้ประกอบการรายใหม่เสียค่าประโยชน์ในรูปภาษีสรรพสามิตแต่เพียงอย่างเดียว อาจเกิดความไม่เป็นธรรมซึ่งตามหลัก ของการบริหารภาษีที่ดีว่าจะต้องจัดเก็บ ภาษีด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรมรัฐจึงยอมให้ผู้ประกอบ การรายเก่าหักเงินที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตออกจากส่วนแบ่งรายได้เพื่อรักษาความเป็นธรรมในการแข่งขัน นอกจากนี้ นะครับ ทนฟังนิดนะครับ7 ชั่วโมงก็มึนแบบนี้เหมือนกัน นี่คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ศาลไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณา นอกจากนี้ การที่รัฐให้ผู้ประกอบการรายเก่านำภาษีสรรพสามิตที่ต้องจ่ายหักออกจากส่วนแบ่งรายได้จัดส่งให้รัฐแทน ทำให้การผลักภาษี จากผู้ประกอบการไปสู่ผู้บริโภคไม่เกิดขึ้นเนื่องจากต้นทุนของผู้ประกอบการไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดการยอมให้กระทำเช่นนี้เป็นเพียงความต้องการที่จะคุ้มครองประโยชน์ของผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการ มิให้ต้องจ่ายค่าบริการที่แพงขึ้น มาตรการดังกล่าวรัฐของรัฐ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วรรค 2 ดังนั้น การจัดเก็บภาษี แม้ว่าจะเป็นการจำกัดเสรีภาพในการประกอบกิจการ หรือประกอบอาชีพโดยเสรีแต่เนื่องจากบทบัญญัติที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นประโยชน์ในการรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ และมีมาตรการรองรับในการขจัดความไม่เป็นธรรม ในการแข่งขันและเป็นการคุ้มครองบริโภคจึงไม่มีความ นะครับจึงไม่มีปัญหาในเรื่องความชอบด้วย รัฐธรรมนูญ นี่คือคำวินิจฉัยว่า ในขณะที่รัฐบาลตราเป็นพระราชกำหนด ก็ถูกยื่นในตีความว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ต่อมารัฐบาลเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ต่อจากนั้นเข้าสู่วุฒิสภาก็วินิจฉัยว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่ปรากฏว่าในการวินิจฉัยนั้น ศาลบอกว่าพันตำรวจโท Thaksin ได้ไปตราพระราชกำหนดเพื่อเอื้อประโยชน์กับตนเอง แต่ว่ากรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย มติคณะรัฐมนตรีนั้นถือว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารเมื่อตราเป็นพระราชกำหนด และส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรส่งไปยังวุฒิสภา และก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งก็ยืนยันว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยนี่นะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงมีผลผูกพันต่อทุกองค์กร ผมจึงขอเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เช่นว่า คำวินิจฉัยข้อเท็จจริงที่มันน่าผิดพลาดอย่างรุนแรงก็คือว่า มีการระบุในคำวินิจฉัยว่า นายวันมูฮัมหมัดนอมทา อดีตรัฐมนตรีว่าการคมนาคม เป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย ซึ่งข้อเท็จจริงเวลานั้น นายวันมูฮัมหมัดนอมทารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นเป็นสมาชิกพรรคความหวังใหม่ เห็นไหมครับอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลฎีกาในประเด็นแบบนี้ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาอ่านนะครับอย่างเคลือบแคลงสงสัยเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนนะครับว่า มีหลายๆกรณีด้วยกันแต่ผมเรียนเป็นการสรุปว่า คดีนี้ เป็นเรื่องของความเคลือบแคลงสงสัยโดยทั่วไป ในขณะที่มีการพิจารณา นะครับการทำหน้าที่ขององค์คณะ มีข้อเคลือบแคลงสงสัย